สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับหลุยเรือธงวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการพิมพ์หูหรือว่าอุปกรณ์ในการทำ Ear Impression แล้วก็ รวมไปถึงขั้นตอนในการพิมพ์หูซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าก่อนที่เราจะสั่งหูฟัง custom หรือว่า จะเลือกหูฟัง custom ตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องผ่านกรรมวิธีการอันนี้กันก่อน ซึ่งเราก็มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างโดยอุปกรณ์หลักๆทั้งหมดเนี่ยที่ทางร้านเลือกใช้เนี่ยก็จะใช้เป็น product เฉพาะทางเอาไว้สำหรับพิมพ์หูโดยเฉพาะครับซึ่งก็จะมาจากแบรนด์ Westone เกือบทั้งหมดเลยครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานที่ดีแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเอาไว้ใช้สำหรับงานด้านนี้โดยเฉพาะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยแล้วก็เป็น ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยครับก็จะเป็นซิลิโคนซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับพิมพ์หู โดยซิลิโคนของ Westone เนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า Pink Silicast ครับก็จะเป็น A type กับ B type ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยก็วิธีใช้ก็จะเอามาผสมกันครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆแบบแยกชิ้นเนี่ยมันก็จะเป็นซิลิโคนเหนียวๆไม่จับตัวกันแต่พอผสมกันปุ๊บเนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยก็จะจับตัวกันแล้วก็เป็นก้อนซึ่งคุณสมบัติเด่นของ Pink Silicast ตัวนี้เนี่ยที่มีความแตกต่างจากตัวอื่นในท้องตลาดก็จะเป็นในเรื่องของ เนื้องานครับเพราะว่า ของซิลิโคนเนี่ยก็จะให้เนื้องานที่ค่อนข้างเรียบเนียนแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ค่อนข้างเร็วครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ให้ความแม่นยำ ในการพิมพ์ค่อนข้างสูงมากครับอย่างที่2เนี่ยสำคัญเหมือนกันก็จะเป็น กระบอกซิลิโคนครับเอาไว้ฉีด ซิลิโคนเข้าไปในรูหูซึ่งก็เป็นอุปกรณ์เฉพาะทางอีกเช่นกันครับก็จะเป็นสีชมพูครับเป็นทีมของ Westone โดยใน1กระบอกเนี่ยก็จะฉีดหูได้1ข้างครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีหูขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันเล็กน้อยซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน1ข้างแน่นอนถัดไปแล้วก็สำคัญเหมือนกันครับก็จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางเราจะไม่ค่อยเห็น จากที่ไหนมาก่อนก็จะเป็น Pocket Light ครับหรือว่าจะเป็นเรียกสั้นๆว่าจะเป็นไฟฉายเล็กๆนั่นเองครับ โดยไฟฉายเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อยู่2ชิ้นก็จะเป็นตัวไฟฉายเองแล้วก็ ตัวปลายท่อซึ่ง จะเอาไว้ใช้สำหรับ นอกจากส่องสว่าง เพื่อดูในรูหูเนี่ยว่ามีสภาพภายในว่าพร้อมกับการพิมพ์หูหรือเปล่าก็ยังใช้ในการแบบ แยงตัว Ear Damp ซึ่ง Ear Damp เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นโฟมแล้วก็มีเชือกร้อยอยู่ จะเอาไว้ยัดในรูหูก่อนที่เราจะทำการพิมพ์หูเข้าไปเพื่อป้องกันซิลิโคนไม่ให้ยัดเข้าไปในรูหูเนี่ยลึกจนเกินไป ถัดมาก็จะเป็น ตัวแก้วครับจะเอาไว้ใช้ผสมซิลิโคน ซึ่งก็จะมีลักษณะแบบคล้ายๆแก้วเล็กๆครับ ขนาดพอดีมือ อีกอย่างที่สำคัญเหมือนกันครับ แล้วก็หาซื้อยากทีเดียวก็จะมีลักษณะคล้ายๆเกรียงครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยก็จะเป็นด้ามไม้แล้วก็เป็นสแตนเลสแต่ว่ามีความยืดหยุ่นที่ดีมากครับ ใช้ในการผสมซิลิโคนในภาชนะ ตัวนี้ ซึ่งก็ต้องทำแข่งกับเวลาพอสมควรครับ เพราะว่ามีเวลาผสมแค่ประมาณ 10-12 วินาทีเท่านั้นครับ เพราะว่าถ้าผสมนานกว่านี้เนี่ย ซิลิโคนก็จะจับตัวกันแข็งเป็นก้อน อุปกรณ์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นช้อนตวงครับ ก็จะเป็น2สีเอาไว้ใช้กับ ซิลิโคนทั้ง2สีให้ตรงกัน ซึ่งใน1ช้อนเนี่ยเอามาผสมกันเนี่ยก็จะได้ Ear Impression จำนวน1ข้างครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาแล้วก็ สำคัญเหมือนกันครับ ก็จะเป็นใบบล็อกครับ จะเอาไว้คาบตอนพิมพ์หู เพื่อให้ในรูหูเนี่ยเกิดการขยายตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของความฟิตเวลาได้หูฟัง custom และสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราทำการพิมพ์หูหรือว่าทำ Ear Impression เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาบรรจุไว้ในภาชนะเป็น พลาสติก ที่แข็งแรงแล้วก็ป้องกันอากาศได้ค่อนข้างดีครับ คือนอกจากจะป้องกันอากาศเข้าแล้วเนี่ยก็ยังมีผลในเรื่องของความแข็งแรงด้วยครับ เพราะว่า Ear Impression ของเราเนี่ยเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องส่งไปที่ต่างประเทศ อย่างเช่นจีนยุโรปหรือว่าอเมริกาเป็นต้นครับ ก็จะทำให้ Ear Impression เนี่ยปลอดภัยไม่ต้องพิมพ์หูแล้วก็ส่งใหม่ จากการเสียหายครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ ครบแล้วครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปว่าการพิมพ์หูเนี่ย ทำยังไงกันบ้างครับผม ก็หลังจากที่เรารู้จักอุปกรณ์ต่างๆในการทำ Ear Impression หรือว่าการพิมพ์หูแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยก็จะมาสู่ขั้นตอนในการพิมพ์หูจริงๆครับว่า มีอะไรกันบ้าง ขั้นแรกเลยเนี่ยก็จะใช้ Pocket Light ครับ ในการเช็คดูสภาพรูหู ซึ่งขั้นตอนในการเช็คก็ไม่มีอะไรมากครับ เราจะใช้ Pocket Light เนี่ยส่องเข้าไปในรูหูเนี่ย ดูว่าสภาพของเยื่อแก้วหูแล้วก็ตัวหูเองเนี่ยมีความพร้อมในการทำหรือเปล่า ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจากการเช็คสภาพรูหูสองข้างของนายแบบของเราเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือว่าพร้อมพิมพ์หูนั่นเองครับครับก็หลังจากที่เช็คเบื้องต้นของลูกค้าท่านนี้เนี่ยก็สภาพรูหูเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติครับพร้อมที่จะดำเนินการพิมพ์หูในขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใส่ ear damp เข้าไปในรูหูครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้สมาธิแล้วก็ ความแม่นยำในการทำที่ค่อนข้างสูงมากครับ โดยเราจะทำการ แหย่เข้าไปลึกระดับหนึ่งครับ เพียงพอที่สำหรับ ในการทำ Ear Impression ครับ หลังจากที่ใส่ Ear Damp เข้าไปในรูหูเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมาที่ขั้นตอนสำคัญเลยก็คือการฉีดซิลิโคนเข้าไปในรูหูครับ โดยเราก็จะเปิดกระปุก แล้วก็ ใช้ช้อน ตักซิลิโคนขึ้นมาให้ตรงกับ สี โดยใน1ช้อนเนี่ยก็จะตักพอดี แล้วก็ นำมา ใส่ไว้ในภาชนะ เพื่อรอการผสม แบบนี้ครับ คือตอนนี้เนี่ย ซิลิโคนทั้งสองอันเนี่ยยังไม่ได้จับตัวกันเป็นก้อนครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนุ่มๆเหนียวๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าถ้าเราทำการผสมแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะผสมโดยละเอียดเลยครับ คุณสมบัติของซิลิโคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปครับ ก็จะ แข็งตัวภายในระยะเวลาอันสั้นครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องผสมด้วยความรวดเร็วครับ ประมาณ10 วินาทีก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนนี้ โดยเมื่อเราผสมแล้วก็ทั้งสองสีเนี่ย เข้ากัน 100% แล้วเนี่ยก็จะนำมาบรรจุใน กระบอกฉีดสุญญากาศครับ เพื่อทำการฉีดเข้าในรูหู ซึ่งก่อนที่จะฉีดเนี่ยเราก็จะทำการคาบใบบล็อกก่อนครับ แบบนี้ครับ คาบใบบล็อกแล้วเนี่ยเราก็จะทำการฉีดซิลิโคนเข้าไปในรูหูครับ ซึ่งความรู้สึก เวลามีซิลิโคนเข้าไปในรูหูเนี่ยก็จะคล้ายๆกับน้ำไหลเข้าหูครับ ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดหรือว่าผิดปกติอะไรเท่าไหร่ ก็ฉีดเรื่อยๆครับ ตามลักษณะโครงสร้างของรูหูของแต่ละท่านครับ ครับ เนี่ยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการฉีด Ear Impression ซึ่งหลังจากที่ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้เวลาในการรอประมาณ 3-5 นาที เพื่อที่จะเอา Ear Impression ออกจากรูหูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรา รอสักนิดละกัน หลังจากที่ผ่านไป ประมาณ 4 นาทีเนี่ย Ear Impression ก็เริ่มจับตัวแข็งแล้วครับ เราก็จะทำการถอดออกจากหูครับ โดยวิธีการถอดเนี่ยเราก็จะเริ่มจากด้านบนก่อนครับ ดึงมาเล็กน้อยครับ แล้วก็ทำการบิด มันก็จะออกมาตามรูปทรงของหู พอเอาออกมาแล้วเนี่ยก็ทำการ เช็คเบื้องต้นครับด้วยตาเปล่า ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยอย่างของเคสนี้เนี่ยก็สมบูรณ์ 100% ครับ พิมพ์หูแล้วก็ความยาวของ canal หรือว่าตรงช่องปลายเนี่ย มีความยาวที่เพียงพอในการ ที่จะส่งไปทำ Ear Impression ซึ่งหลังจากที่เราได้มาแล้วเนี่ยก็จะเอามาใส่ในภาชนะบรรจุ แล้วก็ ปิดไว้อย่างดีครับ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดแยกเป็นแต่ละยี่ห้อที่ลูกค้าสั่งทำครับ เรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนในการทำ Ear Impression จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะยาวครับ แต่ว่าระยะเวลาในการทำทั้งหมดเนี่ยสองข้างเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ราวๆประมาณ 10 นาทีเท่านั้นครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการพิมพ์หูหรือว่าการทำ Ear Impression เนี่ยหลายๆท่านก็จะได้ทราบที่มาที่ไปกันสักทีครับว่ามีขั้นตอนยังไงกันบ้าง ก็ถือว่าสบายๆครับไม่ได้ใช้เวลานานมากนัก ก็ใครที่กำลังจะทำหูฟัง custom แล้วก็เลือกหูฟัง custom เนี่ยไม่ต้องกังวลครับ เป็นวิธีการแล้วก็ process ที่ค่อนข้างปลอดภัยครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันครับ ครับสวัสดีครับ